สวัสดีชาวโลกหนูชื่อฟ้าใสและนี่ก็คือโชคดีตัวสีเทา เราเป็นพี่น้องกัน3 ตัว เอ๊ะว่าแต่ว่านุชทำไรเหรอนุชทำไรเหรอ ทำไรเหรอเนี่ย ว้าว นั่นอะไรอ่ะ อ๋อ สวัสดีเหรอได้อยู่ได้อยู่ น้องอายุประมาณ2 เดือนค่ะ โอ้โห สนุกจังเลยฮ่าฮ่า เฮ้ยนุกนุกนุก
โอ้ยดึกจังเลยแฮะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อฟ้าใส ฟ้าใสเองค่ะ และอีกตัวหนึ่งหน้าเหมือนหนูเลยแต่ชื่อโชคดีค่ะ แมวสามพี่น้องสุขภาพแข็งแรงดีค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เชียวเชียว